วันนี้มาดูกันที่หม้อแปลง ตัวนี้เป็นหม้อแปลง step down นะครับ ของUSA นะ ก็เป็นหม้อแปลง Auto Transformer นะครับ3 tap Step Down Auto Transformer นะครับ รุ่น SD 34 LRG นะฮะไฟเข้า 188 ถึง 260 นะครับ ไฟออก 105 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับเครื่องเสียงที่ใช้ไฟ 100 โวลต์ที่ใช้ไฟ 110 ของอเมริกามากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตรงช่อง Input นะตัวนี้ตรงช่อง Input นะครับ ปรับได้นะ จะทำให้ Output นิ่งมากนะครับ เพราะว่าบางทีไฟบ้านเรานี่ขึ้นมา 230 เลยนะครับ แล้วก็ 230 240 เราก็มาเลื่อนแท็บที่แท็บนี้นะครับ ถ้าไฟตกเราก็เลื่อนมาที่อันแรกนี่นะ ไฟปกตินะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดไฟกัน วันนี้ไฟ AC ของเราอยู่ที่ 220 กว่าๆนะครับ225 226 ประมาณนี้ ไฟ AC 225 225 แล้วก็ปรับมาที่ตรงกลางนะครับ ไฟที่ออก 105 106 เดี๋ยวเราลองปรับไฟ ไฟที่ได้ก็100 โวลต์เลยนะครับ ท่านใดมี100 โวลต์นะ มีเครื่องเสียง100 โวลต์นะครับ เอามาปรับทางขวาได้เลยนะ ไฟที่จ่ายออกมาก็100 โวลต์นะครับ ทางซ้ายนะ ตัวนี้ขึ้นมาก็120เลยนะครับ ถ้าปรับมาทางซ้ายนะครับ 120 โวลต์นะ ตัวนี้ก็เป็นหม้อแปลง Step Down U.S.A นะครับ ลูกใหญ่ๆ แน่นๆ ไฟปรับได้นะครับ ขนาด 1,000 วัตต์นะ ท่านใดสนใจก็มาหาซื้อได้ในเพจของเรานะ หม้อแปลง U.S.A นะครับ เหมาะมากนะครับกับเครื่องเสียงวินเทจนะ ที่มาจาก U.S.A นะครับ ตัวนี้เยี่ยมยอดเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ